สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคน พบพ้อกับผมบ่าวจักรตรี Chanel มื้อนี้ก็ได้เมนูแซ่บๆ ก็แล้วครับ มาฝากพี่ตอนน้องกับผม มื้อนี้สิเป็นเมนูนะครับ เป็นส้มปลานะครับ ส้มปลาเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ นี่ครับ ได้มา เป็นแล้วเพิ่นว่าครับผม เป็นนี่สิเป็นริ้วหนังนะครับ หนังปลาใหญ่นะครับนี่ เป็นปลาตัวใหญ่ อันนี้สิเป็นตัวน้อยนะครับ ทุบเอานะครับ หั่นมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เจ้านี่แซ่บครับผม ผมเคยลองแล้วครับ เลยออกซื้อมาเฮ็ดคลิปกินให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เค็มพอดีครับผม ใส่กับพริกลูกโดด มันจะมีหมกปลาบึกนำครับ หมกสองหมกมื้อนี้ได้มา มาแซ่บๆ เอาบ่าวเตยเลยครับ ใส่กับพริกลูกโดดครับมื้อนี้มา ลองมึงกันนะ หมกปลาบึกว่าหั่นว่า เบิ่งก่อน เป็นไง แซ่บเด้อพี่น้อง บ่ได้หมกเองครับ ซื้อเพิ่นมื้อนี้ คำใหญ่พี่น้อง กินอยู่บ้านครับมื้อนี้ อากาศแดดฮ้อนครับขนาดครับ บ่ได้ออกไปท่งมื้อนี้ ขอโทษขออภัยครับ คนที่บ่กินปลาดิบนะครับ ส้มปลาบ่ทันสุกนะครับ แซ่บพี่น้อง หมกปลาก็แซ่บพี่น้อง ผักสลัด บ่ได้ถ่ายรูปตอนที่เป็นชิ้นอยู่นะครับ มาให้เบิ่งครับ ปลาบึกตัวใหญ่ครับ ไปเห็นพอดีก็เลยซื้อ เพิ่นเฮ็ดแล้วเรียบร้อยครับผม หมกละ 20 แซ่บพี่น้อง ผมพอดีพอดี มีโอกาสผ่านมาทางเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ก็แวะซื้อนำเพิ่นได้นะครับ ของฝากนำตลาด ขายทั้งเช้าทั้งแลงครับผม มีหลายเจ้าครับผม แซ่บครับผม ต้นตำรับส้มปลา หมกปลาบึก นี่สองแบบเลยครับ แบบตัวใหญ่ครับนี่ แบบเป็นตัวใหญ่ อันนี้สิแบบเป็นตัวน้อยเป็นตัวนะครับ ทุบออกนะครับ ทุบแล้วมาห่อใส่ตอง ตัวใหญ่สิเป็นแบบหั่นนะครับ ส้มพอดีพอดีครับ สำหรับคนที่บ่กินดิบนะครับ ก็แนะนำให้เอาไปย่างไฟหรือเอาไปทอดได้ครับผม มันแซ่บไปอีกแบบนึงครับ แซ่บพี่น้อง แซ่บสมคำร่ำลือครับผม ว่าปกติเคยไปซื้อกินทีนึงนะครับ แต่ตอนซื้อมาบ่หลายนะครับ แล้วติดใจก็เลยนำไปซื้อมาเฮ็ดกินลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ปลาส้มตลาดแลงเขื่อนอุบลรัตน์ครับผม มันจะเป็นส้มปลาขาวนะครับ ขาวเป็นตัวกับปลาที่เป็นปลาใหญ่นะครับ ตัวนึงชิ้นใหญ่ๆนะครับ หั่นออกครับ แซ่บครับผม มีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุน แวะเที่ยวได้ครับ ตลาดเขื่อนอุบลรัตน์ครับผม อันนี้จะเป็นหมกปลาสวาย โอ้ย หมกปลาบึกครับผม ปลาบึกใหญ่ครับ เพิ่นหมกขายอยู่ตลาดก็เลยเห็นซื้อมานำนะครับ มื้อนี้ก็เอาส้มปลานะครับ กับหมกปลานะครับ มาฝากพี่ตอนน้องครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำไปด้วยครับ ผู้ใดเข้ามารับชมแล้วนะครับ ก็ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภครับผม ร่ำๆรวยๆ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับผม มีอันใดผิดพลาดประการใดนะครับ คำเว้าคำพูดวาจาท่าทางนะครับ ก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้แล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่กับบ่าวจักรีครับผม ว่าสิเอาหยังมาสู่พี่สู่น้องกินนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวจักรีสวัสดีครับ